สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม PIE EXZENFIRE นะครับ วันนี้เลยในเกม I the Horror Game นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นกระสือกับด่านโรงพยาบาลนะ ด่านโรงพยาบาลนี่ผมไม่เคยเล่นอยู่เหมือนกันนะ ก็อย่าลืมติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับ อาจจะมีเกมอื่นมาเล่นบ้างนะครับ รอบนี้ผมเอาเกมไอก่อน เดี๋ยว อี พี หน้าผมมาเล่น Minecraft แล้วกันนะครับ อันนี้ผมหาเกมเกมใหม่มาเล่นบ้าง โอเคครับไป ด่านโรงพยาบาลนี่ผมไม่เคยไม่เคยนี้ไม่เคยเล่น ด่านโรงพยาบาลนี่ผมไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ แดงบวกเขียวเท่ากับพรางตัวนะ จำไว้นะ เจอไอ ถ้าเขียวบวกแดงมันเท่าเท่ากับ อย่ามาก่อนนะ อีกระสือเวน มีไหมวะ อืมมาแล้ว มันอยู่ไหนวะ ผมได้ยินเสียงมันอยู่ มาแล้วมาแล้ว อีกุลาสือ ไปยังวะ น่าจะไปแล้วนะ อืมลืมเปิด ค้าง มันชอบเป็นแบบนี้ว่ะพอเราเล่น แดง เขียว มันเท่ากับอันนี้นะ พรางตัว ขึ้นไปเลย ผีมันอยู่ชั้นใต้ดินนะตอนนี้ มันยังไม่ขึ้นมา ถ้าขึ้นมามันต้องเห็น ชั้นบนเนี่ยผีมันจะเกิดนะ โอเค เก็บไป เก็บไปเลย ผมไม่รู้มันอยู่ไหนนะตอนนี้ เก็บก่อน ได้อายมา ไม่ต้องกลัวครับ เกมนี้มันมีการพรางตัวเยอะแยะนะ พรางตัว ไอ้เชี่ยจะหมดแล้ว อย่าเพิ่งขึ้น แดง โอเคครับ เขียวพร้อม ปึ๊บ เดี๋ยวผมขอสำรวจดูก่อน เผื่อมันมีห้องที่ผมยังไม่ได้เอาของนะ ห้องเยอะมากเลย เนี่ย ห้องนะ โอเคครับ เก็บไป ไปครับ ไอ้เชี่ยผมลืมเก็บ ลืมเก็บอีกแล้ว เอา ยังมีอีกอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน ห้องนี้เราเก็บไปแล้วนะครับ ไปวิ่ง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 น้ำยาหมด น้ำยาหมดนี่ผมชิบหายเลย ไปครับ อือหือ ผีมันอยู่ชั้นล่างนะ มา โอ้โห เล่นด่านโรงพยาบาลครั้งแรก มันก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคน อ่า อืมอืมอืม ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยว มีแต่น้ำยาเขียว อยากได้น้ำยาแดง ไม่เอาน้ำยาเขียว ไหนวะ ไม่มีน้ำยาแดงเลย เฮ้ย ได้มาแล้ว ตอนนี้นะครับ ได้อายมาแล้ว ไปครับไป อะไรโอเค ผมเสียว บอกไว้ก่อน เสียวเป็นอย่างมาก เลยนะ ผีมันจะชอบมาทางเนี้ย มันอยู่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้าห้องก่อน มันลงไปชั้นล่างตอนนี้ โอเคครับ ประมาณนี้ ด่านโรงพยาบาลก็ง่ายสำหรับผม โอเค ออกปึ๊บ อืม อืม ผมลืมถุง อะไรวะเนี่ย ผมลืมถุง เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวดิ ผมลืมถุง อือหือ เสียเวลาอีก อีกวินาทีนึง เฮ้ย ไอ้เหี้ย ผมตกใจนะเนี่ย ใกล้ตายแล้วเมื่อกี้ โอเค ไปครับขึ้นไป เมื่อกี้เห็นไหม มาแวบเดียว อือหือ มันอยู่ด้านบนนะตอนนี้ โอเค เฮ้ย โอเคครับ ออก โอเค เกือบตาย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ในเกม Minecraft นะครับ บ๊ายบาย